สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ตามติดที่เทกันหน่อยครับ ตามติดที่เท กิจถาวรนะพี่น้อง โอ้ งานใหญ่ งานใหญ่ เอา ส่งถึงที่ โอ้ กำแพงโชว์ด้วย พลัง 195 คันนี้ หรือเปล่า โอ้ คันหล่อ คันหล่อ อู่สงวนศักดิ์ คันนี้ของแท้เลย โอ้ มาตามติดหน้างานเทกันหน่อยครับ ตรงนี้ โอ้ น่าจะหลายร้อยเที่ยวนี่ ดูไปแล้ว ตั้งแต่เช้า มาดูสายดันกันหน่อย โอ้ EF 393T หรือเปล่านี่ ผมพูดถูกไหมนี่ ดูคุณตาไล่ดินหน่อย ถอยไปไหนหน่อย โอ้ เอาทางนี้สูงบ่ ทางนู้นต่ำบ่ หรือยังไง โอ้ ขุมพลังเหลือๆ เลยนี่ สไตล์นี้เขาบอกเล็กพริกขี้หนูเนาะ โอ้ ดูครับ เล็กใหญ่ไม่เกี่ยวครับนี่ อยู่ที่ฝีมือ เดี๋ยวไล่เรียบหน่อย โอ้โห หกล้อคันนู้น เช็คอินเข้าพื้นที่เลยครับตอนนี้ อยู่หนองสิมครับพี่น้อง โอ้ มาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว กิจถาวร สวัสดีครับ ครับผม โอ้ อันนี้ก็สงวนศักดิ์เหมือนกัน ดูครับ 089 938 3397 ครับ อู่สงวนศักดิ์ อู่ จะใช้แต่ของแท้เลย ทีมงานนี้ 195 ล้วนๆ โอ้ ไปตรงไหนต่อ เดี๋ยวค่อยตามติดคันต่อไปครับ โอ้โห คันนี้ คันนี้ ทำไมหัวมันเงือบงับเงือบงับแบบนั้น
หัวสปริง หัวสปริง
หัวสปริงเหรอครับ
รุ่นพิเศษ
โอ้ รุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษ
รุ่นไหนนี่หัวสปริงนี่
หัวสปริงมากเลย
อู้ ของแท้เลยครับ โอ้ รถนอกนะคันนี้ ส่งถึงบ้าน ถึงบันไดเลยแบบนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้ ข้ามฝาไทยอีก ล้อแบบนี้เนี่ย เอา ออกอยู่ดีแหละครับ อย่างนี้อัดแน่นเลย อู้ นี่หัวสปริงนะพี่น้อง หัวสปริงของไทยครับ ดูเลยครับนี่ มีสปริงนะ โอ้ น่าจะนิ่มดีครับนี่ โอ้ น่าขับ น่าขับคันนี้ อ่ะ มาดูคุณตาไล่ข้างกันหน่อย 3939 ยันม่า โอ้ ดูข้างหน้าแกนี่ กระทัดรัดมินิมินิดีนะนี่ www.facebook.com กรกุยเรซซิ่ง ของแท้นี่ กรกุยนี่ สุดจัดเลย เอาล้อรถมาแปะได้ข้างล่างนี่ <laughs> คันหล่อมาแล้ว นี่ ทักทายคันหล่อกันด้วยครับ โอ้ คันนี้นี่ ผมขอเป็น FC เลยคันนี้นี่ หล่อจัด แฟนพันธุ์แท้เลยคันนี้ โอ้ 260 สติ๊กเกอร์นะ <laughs> โอ้ รถหล่อ รถหล่อ รถหล่อกิจถาวร มิตซูบิชิ ฟูโซ 6M61 หรือเปล่าคันนี้ กี่แรงนี่ ตบฝาโชว์หน่อย สักหนึ่งสเต็ป นี่เบาๆ โอ้ เดี๋ยว จะคลั่งนะไป โอ้ ภาษาอะไรนี่ <laughs> อันนี้หน้าหมู่บ้านนะพี่น้อง ตรงนี้บ้านหนองสิม โอ้ มาถึงนี่เลยล.โหลน แซมสายโซะหนองสิมมาให้ ช่วงนี้ปรอยกระแตเด้อ นี่พองเนื้อบีเฮ้ย <laughs> อันนี้วัยรุ่นไรนี่ คันนี้ อู้ จุดเสียงโหดเหมือนกันนะนี่ แต่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวครับคันนี้ วัยรุ่นสร้างตัว ถึงบันไดบ้านเลยแบบนี้ โอ้ แกแปะเลสนะนี่ แปะเลสด้วย โอ้ กระบอกแดง เมกา โอ้ มีครบสูตรครับทีมงานนี้ มีเมกา มีทั้งไฟเตอร์ มีทั้งทันร็อก โอ้ ไม่ตกนะครับนี่ ถ้ามันติดเหลือนิดๆนี่มันก็จะสะสมไปครับสะสมไป ในเวลาแซะนี่ก็โอ้ลำบากยากเย็น โอ้ รวดเร็วว่องไวมากทีมงานนี้ต่อกันเลย มีกี่คันนี่ลืมนับเยอะจัด อู้คันนี้ แดงสดแดงสด อู้สายด่วนสายด่วน ลั่นไหมคันนี้ โอ้ นิ่มๆนะครับนี่นิ่มๆแต่คันนี้สภาพยังใหม่ครับ สภาพยังดีมากเลยคันนี้ อูแสนสุข อะไรนั่น อูแสนสุขแทรกเตอร์ครับคันนี้ มาจากไหนนี่ GXZ 270 สติกเกอร์บอกอย่างนั้น เอา ตามสเต็ปครับ เทเป็นแนวขวางนะครับนี่ไม่ใช่ว่าเทตามพื้นที่เข้ามา ลงนาแล้วก็เทเป็นแนวขวางครับนี่ โอ้ กินหมูอีกแล้วหน้างานเทแบบนี้ วิ่งออกมาก็ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งครับ นี่มันต้องอย่างนี้ครับนี่มืออาชีพ ไปเคาะเล่นๆมันไม่ออกดิ เอ้ข้างเนื้อ อ่ะเรามาปิดจ็อบกับคันนี้ครับ โอ้ สปอตไลท์สีชันจัดเต็ม มีท่านมิลินปวดท้องอยู่3ท่าน เขาว่าหล่อที่สุดนะคันนี้หรือเปล่า แม่ จะบอกว่าหล่อที่สุดไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ไฟเตอร์ไม่ยอม ครับ ไหนชาวเจริญทรัพย์ <laughs> กระแสยอดฮิตนะตอนนี้ฝาท้ายสีดำ เวลาเทแล้วมันตบท้ายเสียงดังว่าอย่างนั้นต้องฝาท้ายสีดำครับ ซีนครั้งนะบาย <laughs> เอาโชว์สเต็ปหน่อย โอ้ ตามท้ายเนอะไอ้ดอดาอะไรใส่กรอเวลาไง โอ้ ไม่โชว์เลยนี่ เอา พอหอมปากหอมคอครับพี่น้องพอได้พบปะพูดคุยครับพอได้พบเจอกัน เฮฮากันแค่นั้นครับไม่มีอะไรครับสำหรับช่องล.โหลน สาระไม่มีครับนี่บันเทิงอย่างเดียว <laughs> โอ้หัวโล้นมาอีกแล้ว น่าจะตามติดหัวนอกอีกสักครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวมีหัวนอกมาเดี๋ยวตามติดหัวนอกอีกสักครั้งหนึ่ง ดูคันนี้กันไปก่อน อูสงวนศักดิ์ อู ชื่อเสียงระดับประเทศไทยครับอูสงวนศักดิ์นี่ไม่ธรรมดา ใส่ดินค่อนข้างมาตรฐานแล้วนี่ โอ้คำท้ายนี่มันต้องตบครับ มันถึงจะลงหมด เดี๋ยวรอตามคันหัวนอกครับ คันนี้หรือเปล่าหัวนอกน่าจะคันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสปริงครับนี่ว่าหัวสปริงจริงหรือไม่ ดูแกโยกครับ ดูครับ น่าจะนิ่มนวลไม่เบาครับนี่ ความรู้สึกด้านหน้าของพี่โชเฟอร์ด้านใน โอ้น่าจะนิ่มนวลเลยนี่รถคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูสปริงครับ จริงหรือไม่มากน้อยเพียงใด หัวมีสปริงนะ ตามดูครับ นี่นะพี่น้อง หัวสปริงนะนี่สองข้างเลย เป็นสปริงครับ นิ่มนวลมากหัวแบบนี้ โอ้ แอร์เทิร์น โอ้พอแล้ว โอ้หัวนอก สปริงแท้ อ่ะ ปิดท้ายเพียงแค่นี้ครับทุกท่าน หรือยังไง ว่าไฟเตอร์อีกโอ้ไฟเตอร์ก็มาแรงเหลือเกิน ไม่ได้จบสักทีนี่ <laughs> โอ้ โอ้ แบบไหนนะ แรงจัดแรงจัด สัมผัสได้เลย โอ้ คันรอคันรอ มีรออยู่สองคันแต่คันนี้เขาขอเป็นที่หนึ่ง <laughs> เขาไม่ขอเป็นที่สองครับ ดูครับนั่น ONE 11 <laughs> เขาขอเป็นที่หนึ่งครับ โอ้ส่งถึงที่ โอ้ จัดสามซ้ายฟังหน่อยสามชาหน่อย เอา โอ้ นานๆได้โชว์ มาฐานมากเลย นี่ นี่ ต้องอย่างนี้ โอ้ ทั้งหล่อทั้งแรงทั้งเร็ว โอ้มันพี่น้องมัน โอ้
ทรายมันโปรยชันเลยไหมนะ
นี่ครับกำลังใจ
กำลังใจ
โอ้กำลังใจ
ดู
อันนี้เสียนะเสีย M60 เขาว่าจะเอามาโชว์อยู่นี่ โอ้เสียบอกว่า
เดี๋ยวรองานใหญ่ก่อน
รองานใหญ่
คุณครูตายกัน
โอ้
รองานใหญ่
เดี๋ยวได้ชม
เดี๋ยวได้ชม M60 เขาอย่างนั้น
เต็มสูบครับ
รอ
เตโนตาโนตาจอดยุ่งไง M60 เฉลยุ่งไปเคลียว เฉลออนจะชื่อเวตังเออ
ไม่ถ่ายรูปคุยไปก็ตามนั่น
เนี่ยยาย โอ้เนี่ยยายบืนเน็กลำ
อย่าไปไม่ต้องเกมุดกล้องอะไร
โอ้ นี่ครับตัวน้อยตัวน้อย <laughs> โอ้ยายไปกระตามบืนเน็กลำกัน
เซนเซอร์นั่น
โอ้
ยายบุญไปแล้วก็ยายจะไป้
โอ พอดีฮะยายไอจีจั่วใส่เนาะ พอดีเฮ้ย เจาะเนาะละห้อง อ่ะ พอได้พบปะพูดคุยครับพี่น้อง ตลกขบขันกันไปครับ คลายเครียดพี่น้อง สาระไม่มีดอก ล.โหลนนี่ แอร์ผัวบึงกระจังผัวแล้ว ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ ตลอดทั้งปี จากกับผม ล.โหลน รวมดั้มนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ